จะมีเราและนายเสมอ
โชว์คิวเดือนนี้ถึงธันวาคมนะคะ ให้รู้เลยค่ะว่างานเนี่ยกลับมาแล้วค่ะ แช่มแช่มรำนะคะ ก็บอกว่าถูกจองตัวไปค่ะ ทั้งคอนเสิร์ตแล้วก็รายการต่างๆ เพียบ หากหน้างานปลายปีนี้นะคะ ก็เรียกว่ากลับมาพร้อมกับข่าวใหญ่ เหตุความสูญเสียในย่านสถานบันเทิงอิแทวอนเกาหลีใต้ค่ะ ซึ่งแชมแชมรำก็ติดตามข่าวอยู่เช่นกันนะคะ จึงฝากแฟนๆให้สนุกอย่างปลอดภัย แม้ว่าส่วนตัวเนี่ยจะไม่เคยเจอเหตุร้ายแรงค่ะ อย่างมากก็มีแค่การกระทบกระทั่งกันระหว่างผู้ชมหน้าเวที แต่ก็แนะนำแฟนๆไว้ค่ะ ให้สังเกตเส้นทางออกจากจุดเสี่ยง เพื่อเตรียมพร้อมในสถานการณ์ไม่คาดฝันห่วงไปถึงเทศกาลใหญ่ๆในปีหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือว่าสงกรานต์ ซึ่งแชมแชมรำมองว่าศิลปินเนี่ยก็มีบทบาทช่วยประกาศออกไมค์ได้อีกแรงค่ะ
อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างเป็นหนูข้างหน้าว่ายังไงคะอยากเป็น โอ้ยลองได้
บทเรียนจากข่าวค่ะ ทั้งเหตุสลดที่ต่างประเทศแล้วก็ในสถานบันเทิงบ้านเราที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนะคะ ยังทำให้นักร้องสาวร้อยล้านวิวค่ะ เอิ้นขวัญวรัญญา เธอบอกเปลี่ยนความคิดไปเลยค่ะ จะเคยรับงานแบบไม่กลัวอะไร เปลี่ยนมาสังเกตสิ่งรอบตัวให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เปิดหรือปิดที่คนหนาแน่นค่ะ
อันเนี้ยประสบการณ์ตรงเลยนะ พอตอนที่เห็นข่าวที่ที่อิแทวอนใช่ไหมคะ มีปีหนึ่งที่ไปเข้าสารไปงานสงกรานต์นี่แหละ แล้วเบียดกัน เบียดกันเยอะมาก และแต่ว่าตอนนั้นมันยังพอแบบไปได้ คือต่อข้าวสารเราก็จะ ก็จะกว้างอยู่ในในในพระในส่วนหนึ่งแต่แต่ในความเบียดคือกว่าจะหลุดออกไปได้แบบ มีแบบยี่สิบนาทีวอนไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ที่ดูแลสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะช่วยเป็นหูเป็นตาให้แบบจำกัดหรืออะไรเงี้ยค่ะ ช่วยดูหน่อยเพราะว่าเคยไปเห็นมาแล้วว่าเออมันก็อันตรายอยู่นะการเบียดกันอะไรเงี้ย เราก็เลยเออนั่นแหละก็อยากฝากให้ทุกคนหนึ่งไปเที่ยว โอเค สนุกสนานได้ แต่อย่าลืมแบบดูแลตัวเอง แล้วก็แบบคอยระแวดระวังอะไรต่างๆ ด้วยอ่ะฝั่งหนึ่งของหางตาให้แบบชึบๆๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ระมัดระวังตัวด้วยจะได้แบบเที่ยวด้วยความสนุกแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
เป็นอย่างแรกที่เราไปเที่ยวแล้วเราต้องรู้นะเวลาที่คนเยอะๆแล้วเ, เกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องรู้ว่า ร้านเนี่ยมีทางออกกี่ทางผมเองเนี่ยเวลาขึ้นเวทีเนี่ยก็จะช่วยประชาสัมพันธ์บนเวทีด้วยนะฮะให้แฟนๆเวลาแบบว่าไม่ไม่ไม่อยากให้แบบว่าเวลามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วทุกคนจะขาดการยั้งคิดนะครับจะตั้งตั้งสติไม่ทัน
เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล ความรักฉันเหมือนกับฝน
ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นหน้างานนะคะ เทศกาลต่างๆ หรือคอนเสิร์ตต่างๆ ก็เริ่มมีแล้วนะคะ ทั้งงานวัด ทั้งงานโอท็อปต่างๆ หรือเทศกาลดนตรีต่างๆ หรือแม้กระทั่งกิจกรรมรื่นเริงนะคะ ก็จะเริ่มมีคนมาเยอะขึ้นนะคะ ทุกอย่างก็เริ่มผ่อนคลาย ทุกคนก็อยากใช้ชีวิต อยากมีความสุข อยากให้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ ยังไงนกก็ขอส่งมอบความห่วงใยด้วยนะคะ อย่างข่าวที่ อิแทวอนนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนดูแลตัวเองดีๆนะคะ เราจะไปเที่ยวไปที่ไหนก็ขอให้ดูแลตัวเองดีๆค่ะ ช่วยกันดูแลแล้วก็พยายามอย่าไปคนเดียวนะคะ ไปกับเพื่อนไปกับครอบครัวจะได้ช่วยกันดูแล ก็ขอให้ทุกคนเที่ยวด้วยความปลอดภัยแล้วก็มีความสุขนะคะ
เวียงขอแสดงความเสียใจกับข่าวที่อิแทวอนนะคะ ก็ อยากให้ พี่น้องทุกๆคน ระมัดระวังมากขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดมีการชุมนุมหรือว่ามี เอ่ออย่างเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะใกล้ใกล้จะปีใหม่แล้วก็มีงานกาชาดมีอะไรก็ส่วนมากคนจะแออัดเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นห่วงเป็นห่วงพี่น้องที่ที่จะไปร่วมงานอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดูดีๆ แล้วก็อยากให้ระมัดระวังมากขึ้น
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้สาวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย
ก่อนฝนจะตก ฟ้ายังรู้จักรอ
นอกจากเรื่องความปลอดภัยในเทศกาลค่ะ หลังไทยคลายล็อกจากโรคระบาดนะคะ อีกเรื่องที่ยังไม่ผ่านพ้นคือน้ำท่วมค่ะ ศิลปินลูกทุ่งเพื่อชีวิตจึงมาร้องเพลงเปิดหมวกกันค่ะ ที่ตลาดรวมทรัพย์ย่านอโศกเขาก็ผลัดๆกันค่ะ ใครยังไม่ถึงคิวร้องก็ไปถือกล่องรับบริจาคนะคะ มีแฟนๆมาขอถ่ายรูปแล้วก็ร่วมบริจาคเงินด้วยอย่างเวียงนฤมลเนี่ยเธอเห็นภาพความเดือดร้อนชัดค่ะ เพราะว่าเกิดกับบ้านย่าที่ร้อยเอ็ด นอกจากท่วมบ้านแล้วท่วมที่นานะคะทำให้ข้าวเนี่ยเสียหาย ถึงตอนนี้เธอบอกน้ำยังไม่ลด และคาดว่าถ้าหากลดเนี่ยก็ต้องทิ้งข้าวไปทั้งหมด ก็เลยเห็นใจชาวนาทุกพื้นที่นะคะ ด้านหนุ่มเบนซ์เมืองเลยค่ะ ก็เห็นมาตั้งแต่เด็กว่าที่บ้านอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเนี่ยเป็นพื้นที่แรกๆ น้ำท่วมก่อนประจำเลยค่ะ จนต้องยกพื้นบ้านขึ้นสูงมาเป็นสิบปีแล้วปีนี้จึงไม่หนักมากแต่ก็ยังเห็นความเดือดร้อนของเพื่อนบ้านโดยเฉพาะที่ที่ติดแม่น้ำนะคะ ทุกคนจึงมาร่วมโครงการของค่าย Grammy Gold ค่ะ ร่วมน้ำใจฟื้นฟูผู้ประสบภัยน้ำท่วม รายได้เขาจะนำไปช่วยเหลือต่อไปค่ะ